สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ รู้สึกว่าอารมณ์ดี
ครับผมอารมณ์ดีมาสองวันนะครับนะ
ครับ เป็นวันที่ขา crypto ทั้งหลายนี่ถือว่าเป็น all time high ที่ไม่ธรรมดานะครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวว่ามันไม่ธรรมดาไง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
อืม
มา
มีหลายๆตัวเลยครับ
ครับ System เราเริ่มที่ตัว
อืม
เค ที ก่อนนะครับ เป็นหุ้นไทย เป็นพอร์ตสาธิตนะครับ ก็ตอนนี้
ครับ
Market ยังคงปิดอยู่นะครับ เหมือนจะฟื้นๆขึ้นมา
ครับผม
แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไร เราเห็นสัญญาณ Divergence ของ Momentum และราคาใน Time Frame Weekly นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดี
อ่าเริ่มกลับกลับตัวนะ
ครับผมเป็นข่าวดีนะครับสำหรับหุ้นไทย
อืมมีโอกาส อืม
อืม ไม่รู้ว่ามอง ถ้ามองเป็นลายตัว ก็ยังไม่มีตัวไหนเขียวนะ ไล่ๆลงมาเล่นๆอย่างนี้นะก็ไม่มีตัวไหนเขียวครับ นี่มีท็อปนี่เขียวไปก่อนละ เอ่อ อาร์ ซี แอล ก็เขียวไปแล้ว ของเรานี่คือ ถ้าถ้า Market ยังไม่เขียวเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ Echo ก็เขียว
ครับผม
อืม ก็มีบางตัวเขียวนะ แหมแบม อืม ก็มีก็มี แต่ว่าถ้า
อืม
ของของ เค ที เราคือมี Market Filter ก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ถ้า Market Filter เป็นสีเขียว แล้วถ้าในหุ้นเนี่ยเป็นเขียวแรกเราก็จะเข้าตามนะครับ
เอ๊ะท็อปท็อปนี่ก็เขียวแล้วเหรอครับ
ท็อปเหรอ ท็อปเขียวแล้ว
อืมเออดูดีครับ
เขียวมา สามสี่ week แล้ว แต่ถ้าพูดถึงราคานี้ก็เป็นราคาที่ราคาเดิมที่เขียวแรกนะ
อืม
ไม่ได้ซื้อแพงกว่าเขียวแรกครับผม
ครับผม
อืม
อ่ะน่าสนใจวันนี้
อืม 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 แต่ว่าต้องถือว่า
อืม
อ่า โดยระบบแล้ว เค ที ยังไม่ซื้อนะครับ เราให้ Market ทั้ง Market เนี่ย
ครับผม
มี มีค่าเฉลี่ยที่เขียวก่อน
อืม
ก็คือตัว lead จริงๆเราจะไม่ได้เข้านะครับ
ครับผม อ่ะใช่ครับใช่ครับอืมเอามาเก็ตเขียวนะครับอืม
มา ภาพนี้คือภาพรวมของ crypto นะ เป็น Daily นะครับ ก็เขียวหมดแล้ว
ครับผมโอ้โห
มา มาดูกันว่า
สวยงามนะครับ
มันดียังไง บี ที ซี อ่า
เดี๋ยวดิคุณคุณตั้งหุ้นไทยอ่ะ
ฮะ
อัปเดตพอร์ตของคุณหน่อย
เอาลืม พอร์ตหุ้นไทยเหรอ
อ่าอ่า
ใจอยู่ที่บี
ครับผม
ทีซีคุณไหม <laughs> ดีนะว่าเตือน เอามา พอร์ต เค ที เราไม่ได้ทำอะไรสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เออก็หน้าตาก็เป็น
ครับผม อืม
หน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็พอร์ตก็เป็นพอร์ตเปล่าครับผม
อืม
ก็เตรียม
รออยู่เลยนะครับ อันนี้นะ
ครับ
อือฮึ
เป็นเงินสดไว้ เดี๋ยวพอโมเมนตัมมาแล้วเราค่อยเข้าแล้วกันเนาะ ระบบเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับผม
คือมีสองอย่าง คือถ้าหุ้นไทยฟื้นจริงๆ เราก็ทยอยเข้า เขียวแรก
ครับ
นะ หรือถ้าหุ้นไทยเราขึ้นไปหลอก market ไม่เขียว ก็คือก็กลับไปรอจนกว่ามันจะเขียวอีกแก ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
อา ใช่ครับผม
ใจเย็นใจเย็น
อืม อา
อ้าวมา บี ที ซี สวยงามที่สุด อืม ทำไมมันถึงดีนะครับ ทำไมถึงดี คือ all time high แต่ละครั้งเนี่ยมันความหมายมันไม่เหมือนกันนะ
อา
เออ อย่างเช่น
ครับ
อย่างครั้งเนี้ยนะครับ เอ่อ ครั้งนี้จริงๆสวยนะ จริงๆผมก็มีความหวังว่ามันจะขึ้น เพราะว่าตัว weekly เนี่ย มันก็ มัน มันไม่ค่อยแรงอ่ะ จริงๆเนี่ย weekly ที่ปิดขึ้นไปอย่างเงี้ย ชนะ high เดิมอ่ะ ตัวกราฟ weekly นะ
อา
ปิดประมาณนี้ คราวที่แล้วนะพูดถึงคราวที่แล้วนะครับ
ครับ
เมื่อปี สองหนึ่ง นะ zoom in ดูถ้าเป็น daily เนี่ย เมื่อปี สองหนึ่ง นะครับ daily นี่จอมหลอกลวงเลยนะ เนี่ย
อืม
การปิดเหนือ high แล้วไม่ยืน ปิดเหนือ high อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วไม่ยืนเนี่ยสองครั้งนะครับเนี่ย สองครั้ง
อา
เนี่ย ถ้าเป็นแกลเลตคือเรียกว่าไม่ confirm ก็หลอกนั้นเลย
อืม อือ อืม
นะครับ
เจ็บตัวนะครับเนี่ยเข้าไปอือฮึ
เจ็บตัวเจ็บตัว คือ คือการที่ปิดเหนือ high แล้วซื้อตามเนี่ย อันนี้โดนเลยแน่นอนนะครับ
อา ครับผม
ทีนี้มาแต่ละครั้งที่มันทะลุ all time high เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ทะลุนะ ครั้งนี้ทะลุก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน เออ ครั้งนี้ที่เป็นท้าทาย high เดิม ก็เหมือนเดิม คือไม่ปิด daily ด้วยซ้ำ แย่
อา
เออ แล้วคุณหมายดูนะ pattern เดียวเดียวกันเดะเลยนะ สมมุติว่าอย่างนี้นะครับ เนี่ย high อยู่ตรงนี้นะ
อืม ครับ
แล้วพอเมื่อ เมื่อเม เมสองห้าเนี่ย เนี่ยปิดอย่างเงี้ย ได้บาร์เดียว แล้วก็ไม่ confirm ลงมา
อืม
เนี่ย ปิดแบบเนี้ย
อืม
เหนือ high นะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ confirm
ครับผม
เนี่ย pattern เนี้ย pattern หากินของ
ครับ
crypto เขาเลย เออ ใครไปซื้อตามก็โดนซื้อตามก็โดน
อืม สลับหลายหลายรอบเลย อือฮึ
แต่ครั้งเนี้ย
อืม
ที่มัน ที่มัน all time high แบบน่าประทับใจนะ คือมันปิดรุนแรงอย่างนี้เลย แล้ว confirm ทันทีเลย
ยืนเลยนะครับสองสาม วัน
confirm ตามมาด้วย
ใช่
bar bar นี้ถือว่าเป็น bar confirm นะครับ
ครับผม
ทำไมถึง confirm คือถ้าบาร์นี้เป็นบาร์ปิดเกิน
อา
high เดิม บาร์นี้มันปิด ปิดเหนือ high นะ close เหนือ high ของบาร์นี้
ครับ
ครับ ถือว่า confirm bar นี้ confirm นะครับ confirm ขาขึ้น
confirm ว่าโอเคไปจริงครับผม
ครับ confirm ว่าเส้นสีขาวนี้เป็นเส้นที่แข็งแกร่งนะ
อืม อ่า
ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยเป็นเส้นที่แข็งแกร่ง confirm ขาขึ้นนะครับ ในภาพ daily
อ่าครับผม
ส่วน weekly เนี่ยก็รอไปก่อน weekly จริงๆ ถ้าจะเอาราคาปิดจริงๆเนี่ย week ที่แล้วอ่ะมันเป็น week ที่ปิดสูงสุดนะ
ร้อย ร้อยบาร์นะอืม
week ที่แล้วอ่ะเนี่ย week นี้นะ มันปิดสูงสุดมาแล้วนะ
อืม
เนี่ย
มาหน่อยนึงนะอืมครับ
ครับครับเนี่ยหน่อยนึงเนี่ยหน่อยนึงนะมีความหมายมากเลยว่ามันปิดเกินปิด close เกิน week close ของ high ที่ high ที่สุดนะครับ อันนี้มีความหมาย
อืม
และอีกทีนึงก็คือ confirm อีกทีนึงว่าขอ week หน้าปิดปิดเกิน high เนี่ย
confirm บาร์นี่อืม
อันนี้จะสวยที่สุดเลย แข็งแกร่งที่สุดนะครับ คล้ายๆตัวเนี้ย
อืม
คือปิดทะลุแรงๆได้แล้วปิด confirm อย่างนี้เลย ก็คือเส้นขาวนี้จะเป็นเส้นแข็งแกร่งไปเลย
ครับ
อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าถือว่ารออีกสัก week หนึ่งรออีก week หนึ่งจะจะ confirm ได้ดีกว่านี้มากเลย ก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ข่าวดีอีกข่าวนึงใช่ไหม
เยี่ยมเลย
เอาคอย
อืมอ่ะมากันครับ
เอาคอยมายืนเหนือเส้นสองร้อยนะ
อืม
มีความหมายมากนะ เพราะว่า
อ่าฮะครับผม
เพราะว่าต้องนานแล้วเนี่ย ใช่ปะเขาไม่ได้ยืนเหนือเส้นสองร้อยเลยเอาคอยอะคือ บี ที ซี เนี่ยมันยืนสองร้อยมาตลอด เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่หลังสงกรานต์มา April มา May May June พวกนี้ใช่ปะแต่ว่าเอาคอยเนี่ยไม่ใช่เลย
ครับ
เออชนทิ้งแล้วก็ไม่ผ่าน
อืม
แต่ตอนนี้พุ่งปูดผ่านเลยนะครับ เรื่องใหญ่
อืมอ่ะเอาคอยก็กำลังจะมากันถึง
อืมอืมอืม
อาจจะยกแผงมากันนะอืม
ครับผม อืม ก็เป็นการเก็งกำไรกันไปนะ
ครับผมอ่ะเอาเอาคอยแล้วดูเขาหน่อยตัวไหนนะครับคุณตั้น
ต้อง เอ็กซ์ อาร์ พี สิคุณหมาย
นะ
<laughs> เออ
<laughs>
คือจริงๆผมก็คัดตัวที่มันเกินเส้นสองร้อยไว้ส่วนหนึ่งอย่างที่เราเคยคุยในรายการนะ ไม่ว่าจะเป็น Tron
ครับ
ใช่ปะ
อ่า
Tron แล้วก็ตอน บี เอ็น บี นี่อยู่มาอยู่เกินสองร้อยมานะครับ Solana ไม่ใช่ อ่า Solana ชนพอดี Ethereum เอ่อ อี นี่ อ่า ตอนหลัง อี ก็เกินสองร้อย นะ
โอ้อีทมาแรงเลยครับ
คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วอ่ะ
อืม
เอาคอยมันเกินเส้นสองร้อยแล้ว
อืม
จะมีอยู่อีกชุดหนึ่งที่ไม่ค่อยเกินนะครับ เนี่ยยังไม่ถึงเนี่ยพวกเนี้ยพวกกระดอทเนี่ยนะอะตอมยังไม่ถึงเนี่ย
อ่าฮะ
ชิบะแอ็กซี่เห็นไหมชุดนี้ยังไม่ถึง
อ่า
คือมีมีเหรียญที่ต่ำกว่าสองร้อยก็มีนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันทะลุเกินสองร้อยไปแล้ว
เอาเหรียญ
เมื่อวาน เอ็กซ์ แอลเอ็มเนี่ย
ดอทคอยเหรียญเหรียญโชว์เหรียญโชว์
ตัวไหนคุณไหม
ดอทคอยครับ
โดชเหรอ
เหรียญหมาครับ
น้องหมานี่เลย
ครับผม
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงนี่
อืม
อ่าอืมเดี๋ยวก็มา
อ่า เนี่ยก็ว่าไป
<laughs> ภาวนาครับอืมเขาก็ยกกันมาทั้งหมดแล้วนะ
ใช่ป่ะ เออก็มีมีคือโดยเฉลี่ยแล้วเอาคอยตอนนี้เกินเส้นสองร้อยแล้วนะครับ
ทุกเหรียญ อ่า
ทองคำแหมจะบอกว่าตอนนี้อะไรๆก็ bullish หมดเลยนะเนี่ย
ครับใส่เลย
ทองคำก็ bullish นะ
อืมฮึ
แต่ silver แรงกว่า นี่
silver นี่ครับ
ครับ
มาแล้ว
silver เรามามองกันเส้นนี้เลยนะ
สงสัยต้อง
มา
จับตาดูหน่อยแล้วเนี่ย silver ครับผม
สี่สิบกว่านะครับ
อืมฮึ
สี่สิบกว่านะ รอบนี้นะ ไม่ใช่สามสิบกว่าแน่ๆนะ สี่สิบกว่านะ
ต้องมีต้องมี
อืม
ครับผม
คือทองคำมันไม่ เราไม่เห็น channel แบบนี้ไง เพราะมันยืดมาสักขนาดนี้แล้วอะ เออ
อืม
แต่ silver อะ เราเห็น channel นี้นะครับ
อ่ะมีโอกาสหนึ่งต้นอยู่นะ
ครับ
ตอนนี้ <laughs>
มันก็เกิน channel กลางมาแล้วนะ เออ แต่ว่า channel บนก็ยังเหลือที่
อืม สามแปดไปก็เต็มที่ประมาณสักสี่สิบเท่าไหร่นะตั้งสี่สิบ
สี่สิบสองกว่า
เกือบห้าสิบนะ
สี่สิบสองกว่า
โอ้สี่สิบสอง
channel นี้นะครับสี่สิบสอง
อืม
กว่า
อืมก็ถือว่าปีนี้ได้เห็น
อืม ฮั่งเส็ง ฮั่งเส็ง daily
เสงอ่ายังไม่ไปไหนครับ
อืม ผมไม่ค่อยชอบหน้าตากราฟนี้เท่าไหร่เลย อืม มา หุ้นอเมริกาก็ดีนะ อ่า หุ้นอเมริกา
โอ้โห
ครับ เนี่ยมันปิด
แรงไม่มีหยุดนะครับ
ปิดเหนือ high แบบ confirm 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 อย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ ของเขาแรงจริง ครับ อืม
อืม
ต้องดูแซจี้ไหมคุณไหม
อ้าวไม่ได้ครับตัวนี้สำคัญมากครับ
มา
หก แหม ลองสักที
ก็ขอบล่างของ Channel ทำงานได้ดีนะครับ
สุดยอดเลยครับ
ขอบล่าง เพราะฉะนั้นเราจะเจออีกทีขอบบนนะ
นั่นนะครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เส้นกลางของขอบใหญ่เนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ
มีห้าร้อยอ่ะ
นะ สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบอ๋อ
สี่ร้อยแปดสิบประมาณ
ครับผมอันนั้นน่ะ
ยี่สิบสอง จุลายนะ
อ่าเดี๋ยว
ถ้ากล่องนี้นะครับ
ตามอีกทีนะตรงนั้นนะอืม
ครับ
อืม
แล้วก็กรอบบนนี้อยู่ประมาณ หกร้อย กว่านะครับ ก็ขอให้ตามหลัง silver ไปแล้วกันหน้าตานี้เลย
อืม สิ้นปีสิ้นปี เห็นครับ
อ่า
ใช่
ถ้าตามตาม silver มาก็ดีเลย
ต้องมองไปก็ยังก็ยังเข้าได้นะ
เอาสิ
จี้อ่ะ
เอาสิ
<laughs> เอ้าเราก็ใช้กลยุทธ์เหมือนเขาเลยครับผมซื้อ
เออ
ซื้อตลอดเลยครับ
เออ ซื้อตลอดไม่ต้องดูราคานะ
เออ
เออ เอาเลย
ใช่ครับผม
เออ
<laughs> นู่นไง หกร้อยรออยู่ ขอบบน
อืม ครับ
ครับผม
เมื่อกี้ดู silver อีกทีนะ
อืม
silver เนี่ย นะครับ เนี่ย ก็คือพอพอจับคู่ขนานได้อย่างเงี้ย โดยพฤติกรรมแล้วเนี่ย กรอบบนเนี่ย น่าจะไปถึงแน่นอนนะครับ
อ่า
ตัวแซจี้ จับคู่ขนานเช่นกัน นะครับ เออ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
นี่เพิ่งเริ่มขึ้นใช่เริ่มขึ้นนะเพิ่งเริ่มขึ้น
ครับ อืม
อืม
เอาเอาเอางั้นเดี๋ยว รายการวีคนี้พอแค่นี้พอเยอะแล้ว
ครับผมหลายตัวเลยนะครับ
อ่า ผู้ที่สนใจ คิว อาร์ ของพวกเรานะครับ เค ที นะ ก็ประมาณ ก็ ก็ที่นี่เลยนะครับ
ครับผม
โอเค งั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
อ่า โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม